สามเงาเนี่ยนะคะ เป็นเมืองที่น่าหลงรัก อำเภอสามเงา จังหวัดตาก มีความอุดมสมบูรณ์และผสานความเป็นอารยธรรมและความทันสมัยของโลกปัจจุบันได้อย่างลงตัว และแน่นอนค่ะว่าเราพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ตำบลวังจันทร์ อำเภอสามเงา จังหวัดตาก ตำบลวังจันทร์มีทั้งหมด สิบ หมู่บ้าน ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม จากข้อมูลจปฐ.ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เราจะพบว่าตำบลวังจันทร์มีประชากรทั้งสิ้น ห้าพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด คน
วังจันทร์น่าอยู่ สู่ชุมชนคุณธรรม ผู้นำเศรษฐกิจยกระดับชีวิต สู่ประชาคมอาเซียน สวัสดีครับ ผมนายอังคูลเอี่ยมสะอาด ประธานศูนย์ประสานงานองค์การชุมชนตำบลวังจันทร์ เป้าหมายช่วยเหลือสนับสนุนการทำงานของผู้นำชุมชนกลุ่มองค์กรโดยประสานความช่วยเหลือทุกภาคส่วนเพื่อนำไปสู่สังคมอยู่เย็นเป็นสุขครับ
ซึ่งศูนย์ประสานงานองค์การชุมชนตำบลวังจันทร์เกิดจากการผนึกกำลังของกลุ่มองค์กรและผู้นำในชุมชน ซึ่งประกอบด้วย เครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดิน เครือข่ายกองทุนหมู่บ้าน เครือข่ายกขคจ คณะกรรมการพัฒนาสตรีตำบล เครือข่ายเกษตรแปลงใหญ่ตำบลวังจันทร์ เครือข่ายอสมตำบลวังจันทร์ และผู้นำท้องถิ่น เพื่อเข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาและพัฒนาชุมชน โดยกระบวนการขับเคลื่อนศูนย์ประสานงานองค์การชุมชนตำบลวังจันทร์ ประกอบไปด้วย สอง ด้านหลักๆ ดังนี้ ด้านที่หนึ่ง ด้านโครงสร้าง มีคณะกรรมการและแบ่งปันงานกัน ทำตามหน้าที่ความรับผิดชอบ มีระเบียบข้อบังคับกลุ่มที่จัดทำขึ้น โดยสมาชิกทุกคนยึดถือปฏิบัติกันอย่างเคร่งครัดมีการประชุมเพื่อวางแผนการทำงานทุกไตรมาส และจัดทำแผนให้สอดคล้องกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีวัตถุประสงค์ในการดำเนินการดังนี้ หนึ่ง เป็นเวทีในการพบปะพูดคุยเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์ ความคิดเห็น เพื่อช่วยเหลือซึ่งกันและกัน สอง เพื่อเป็นช่องทางเสนอและผลักดันให้แผนงานความต้องการของประชาชนสู่การปฏิบัติจริง สามเพื่อเป็นศูนย์องค์กรภาคประชาชนที่ประสานการทำงานร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชน และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ด้านที่สอง ด้านการบริหารจัดการและกระบวนการการทำงาน มีการวางแผนการดำเนินงานอย่างเป็นรูปธรรม สนับสนุนกระบวนการจัดทำฐานข้อมูล บูรณาการจัดทำแผนชุมชนระดับตำบล ผสานแผนพัฒนาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และแผนพัฒนาจังหวัด ประสานงานระหว่างองค์กรชุมชน การดำเนินงานตามแผนงานและกิจกรรม สนับสนุนการมีส่วนร่วมของประชาชนในการส่งเสริมหลักธรรมาภิบาล ประสานงานและสนับสนุนกระบวนการการทำงานในระบอบประชาธิปไตย และการมีส่วนร่วมของประชาชน ประสานงานและสนับสนุนการดำเนินงานตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สนับสนุนให้มีกองทุนสวัสดิการในชุมชน ส่งเสริมและผสานให้มีการจัดการความรู้ ภูมิปัญญาท้องถิ่น การอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมประเพณี สนับสนุนและเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของสังคม การยุติความรุนแรง การเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดในชุมชน โดยมีการตั้งด่านชุมชน และมีการลาดตระเวนในพื้นที่เสี่ยงภายในชุมชน และยังมีการเฝ้าระวังปัญหาลูกน้ำยุงลาย ที่อาจจะก่อให้เกิดปัญหาโรคไข้เลือดออก รวมถึงยังมีการตั้งด่านคัดกรองผู้ที่มาจากพื้นที่เสี่ยงของโรคระบาดโควิด สิบเก้า ที่ต้องเข้ารับการกักตัวตามมาตรการของภาครัฐ ประสานงานและส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ การบำรุงรักษาทรัพยากรธรรมชาติ โดยมีการปลูกต้นไม้เป็นประจำอย่างน้อยหมู่บ้านละหนึ่งครั้ง มีการตั้งเวรยามในการสกัดไฟป่า และการทำแนวป้องกันไฟป่า เพื่อลดปัญหาที่จะเกิดจากไฟป่า มีการจัดกิจกรรมจิตอาสา เพื่อพัฒนาพื้นที่สาธารณประโยชน์ที่สำคัญภายในตำบล ประสานงานกับหน่วยงานของภาครัฐ รัฐวิสาหกิจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และภาคประชาชน ในการดำเนินกิจการของศูนย์ประสานงานองค์การชุมชน ตำบล และองค์กรต่างๆ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางบุษบากองทรัพย์ เลขานุการศูนย์ประสานงานองค์การชุมชนตำบลวังจันทร์อำเภอสามเงา จังหวัดตากค่ะ จะมาพูดในเรื่องการส่งเสริมประชาธิปไตยการมีส่วนร่วมของประชาชนนะคะสำหรับทั้ง สิบ หมู่บ้านนี้นะคะ การมีส่วนร่วมโดยการให้เสนอความคิดและแนวคิดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการทำแผนชุมชนหมู่บ้านนะคะ และหมู่บ้านนะคะก็ยังมีการตั้งจุดตรวจเวรยามนะคะ ก็คือเราจะมีจิตอาสาก็คืออสม ชลบหมู่บ้านนะคะ ที่ได้เข้าร่วมกับผู้นำชุมชนในหมู่บ้าน เพื่อตั้งด่านป้องกันและปราบปรามยาเสพติด แล้วก็ยังมีการตั้งด่านคัดกรองโควิด สิบเก้า นะคะ และการมีส่วนร่วมของประชาชนอีกอย่างหนึ่งก็คือ ประเพณีและวัฒนธรรมของตำบลวังจันทร์เราจะมีความเชื่อเรื่องการไหว้เจ้าพ่อตำบลนะคะ การไหว้เจ้าพ่อตำบลเป็นความเชื่อของประชาชนสืบทอดกันต่อกันมานะคะ เนื่องจากว่าหากมีการไหว้ เจ้าพ่อจะทำให้ฝนตกต้องตามฤดูนะคะเขาเรียกว่าเลี้ยงเจ้าพ่อตำบลเลี้ยงเจ้าพ่อดอยแดงค่ะและยังมีประเพณีรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุที่ทำกันเป็นประจำทุกปีนะคะโดยการรวมทั้งสิบหมู่บ้านที่องค์การบริหารส่วนตำบลตำบลวังจันทร์นะคะสมาชิกและผู้นำชุมชนจะเป็นคนนำผู้สูงอายุในหมู่บ้านนะคะไปร่วมกิจกรรมทุกๆปีนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางปณิดาวงล่า เฮรัญยิกศูนย์ประสานงานองค์การชุมชนตำบลวังจันทร์อำเภอสามเงาจังหวัดตากค่ะ วันนี้นะคะจะมาพูดถึงเกี่ยวกับสวัสดิการชุมชนของตำบลวังจันทร์นะคะตำบลวังจันทร์ของเรานะคะมีสิบหมู่บ้านนะคะทุกหมู่บ้านเราก็จะมีกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตนะคะรวมไปถึงจะมีกองทุนหมู่บ้านนะคะก็คือกองทุนเงินล้านและบางหมู่บ้านนะคะจะมีกองทุนกขคจนะคะเพื่อเป็นแหล่งเงินทุนให้กับคนในชุมชนนะคะ ได้นำไปประกอบอาชีพนะคะในเรื่องของการเกษตรแล้วก็อาชีพต่างๆของคนในชุมชนนะคะแล้วก็รวมไปถึง เรานะคะยังประสานงานเกี่ยวกับช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้พิการผู้สูงอายุหรือผู้ด้อยโอกาสนะคะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องที่อยู่อาศัยนะคะเราก็ได้งบประมาณมาจากสภาองค์กรชุมชนจังหวัดตากนะคะแล้วก็ให้คนในชุมชนเนี่ยช่วยเหลือซึ่งกันและกันซ่อมแซมบ้านนะคะโดยทางสภาองค์กรชุมชนจังหวัดตากเนี่ยเขาจะให้งบประมาณในการที่จะซื้อวัสดุต่างๆนะคะเพื่อมาช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางในชุมชนของเราค่ะ
ซึ่ง ที่กล่าวมาทั้งหมดนี้เป็นการทำงานของศูนย์ประสานงานองค์การชุมชนตำบลวังจันทร์ ซึ่งได้ทำตามรูปแบบของ การบูรณาการของเครือข่ายศูนย์ประสานงานตำบลวังจันทร์เพื่อประโยชน์สุข และการพัฒนาคุณภาพชีวิตของชาวตำบลวังจันทร์ให้ดีขึ้น ขอบคุณครับ